มาเล่นเพื่อนอาวพี่น้องเอ้ย กินกาแฟเนาะตอนเช้า คือเห็นเลยพี่น้องสภาพเพื่อนซานเพิ่นก็ หาเช้ากินค่ำอยู่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเฮ็ดมันถึงโลเฮ็ดนะ
มาสบายดีพี่น้อง กินน้ำซาเด้อพี่น้องเด้อ มือจะคือเบียร์เนาะ น้ำซาเด้อพี่น้องเด้อมาลิ้นเฮือนอาว ย่างลิ้นพี่น้องเบิ่ง มื้อนี้คือสีแดดๆเนาะ
แดดแล้ว
สีแดดๆ เพื่อนเพิ่นก็ ใกล้ๆกับเพื่อนก็น่าเลยพี่น้องเอ้ย สาวแมทก็ถึงแล้ว
บ่มีหยังเล็กๆน้อยๆนี่แหละอยากยากอยากห่วงดินไว้ซื่อมันบ่ได้ จะมีอีหลีแหละได้ สร้างสาสิตั้งบริษัทบ่เฮ็ดหยังก็ได้เสียภาษีให้รัฐ รัฐก็สุดท้ายก็เรียกว่าฉวยโอกาสให้บุคคลนั่นแหละ คือพนักงานอยู่ไปนั่นแหละอยู่คือในในนี่มันคือเขาบ่ให้ถอนนี่มัน เขาปั่นให้พวกทหารคือในนี่เห็นบ่ แล้วเขาก็แบ่งปันซื้อกันแต่บ่มีใบตาดิน
อืม แล้วมันดีของนั่นแล้วนะ
เออ
ของ พนักงานอยู่แล้ว
ดินโครงการ คือกันกับนี่แหละเดินปลอมแต่กี้แล้วมันเป็นมีเป้าหมายเดินมุน บัดนี้แล้วมีแผนแล้วมันก็เอาแต่ค่าทหารไปตั้งแล้วก็ซื้อกันได้แต่มันบ่มีใบตาดิน แต่ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าแผนนั้นจักมันสิรุ่นใดว่าแนวนั้นซะบ่แม่นว่าบ่มีบ่ยุ่นดอก คันเราจักซื้อก็ได้ ก็บ่เป็นหยัง
อืมฝนที่ตกลงมาเลย
มันจักแม่นหยังมันคนหนึ่งบ่เซาเทื่อ
เมื่อคืนน่ะเขาว่าไฟฟ้าดับแล้วท้องฟ้า แจ้งเจ้าก็เห็นบ่
บ่แม่นมื้อคืนนี้มื้อวานพู้นกูเห็นสองเทื่อนั่นกูเอามื้อนี้กูเห็นแล้ว
เมื่อคืนวานเจ้าก็เห็นบ่
กูก็จึงคิดว่ามันหยัง มันแจ้งเบิดทีบทั้ง สองเทื่อแม่น ฟ้าแม่เรื่องก็บ่แม่นนะจึ้ม
มาธรรมดาไฟฟ้าดับเนาะ
บักหึงมันแจ้งเบิดนั่นบ่บัดที่สองจังดับ
อืม
มันแจ้งอีบัดที่สอง แล้วไฟฟ้าดับเฮิงมันจะได้แจ้ง
อีเอออีพ่อก็เห็นเด้
กูก็แปลกว่าอะไรมันท้องฟ้ายังแจ้งอันนี้พู้นเห็นไปทางกูออกไปส่องในประตู ไฟฟ้าดับเอ้ากู กูก็แปลกท้องฟ้าคือเป็นหยัง
คืนวานนี่เนาะ
มื้อซืน มื้อคืน แจ้งคักเลยเนาะ กูก็ว่าท้องฟ้าคือแปลกแท้
แจ้งแล้ว เฮาก็นอนอยู่ในอยู่ <laughs> อีพ่อเห็นแล้วบ่เฮาก็เห็นเห็นคือกันเฮาเห็นลางๆเฮาก็บ่ได้สนดอก
แจ้ง มันแจ้งเบิดที่อีหลีใดมันแจ้งธรรมดา
แต่เพราะว่าจะ แจ้งธรรมดามันสิมืดตึ๊บเลยเนาะ
อืมแล้วผ้าแม่เรื่องมันก็ไม่แม่ไม่แม่อันนี้มันแจ้งจึ้ง แมบลงนะ แบบไพ่ ก็แปลกดินฟ้าอากาศนี่
ไฟมันสิพุ่งปานนั้น
อืม
มันบ่ถีบเลย
ดินฟ้าอากาศนี่บ่คือเก่า ทุกสิ่งอย่างโลกหมุนเปลี่ยนไปทั้งหมด กูก็นั่งคิดคือกันการเปลี่ยนไป ไวกูมึงยังก็ไว
หรือว่ามันเป็นพายุบ่มันเฮ็ดให้แจ้งบ่
ก็ยังบ่รู้เรื่อง
มีส่วนอยู่เนาะ
อธิษฐานบ่ได้นะ งงเหมือนกันเด้อ เมื่อวานนี่ก็ บักแน่นมาลักหน่อไม้นะ กูย่างมันผ่านโอ้ เอา ลักไว้แล้ว แล้วว่าขอขอแน่เด้อหมา
มาเข้า
มึงสิเอาไปเฮ็ดหยังมันมันเอาแล้วมันจะขอมันงัดเอางัดเอาอยู่ทางผู้มันเกาะ เหยียบหัวแหละลักซื่อๆบ่ว่านะมันเหยียบลงนี่หัวกูมันเอา โอ้มึงเอาก็เอาซะแต่อย่าเหยียบหัว เฮิงอันนี้มาเอาสิได้เหยียบลงอีกอันนี้ แล้วก็มื้อ บาดนี้กระเป๋ากูทิ่มเมียกูทิ่มนี้กูบ่ได้ไปทิ่มที่ไหนบ่ของขี้อ่ะ
อืม
บ่ได้เห็นนี่มันเข้ามาในนี้เข้ามาแล้ว เอาเหยียบอีหัวนี่กูสิด่าดอกกูพุ่น กูก็ลงไปเบิ่ง
บ่หายมัน
เออมาลำห้องบ่ไปพุ่นบัด ไปพุ่นแล้วมาแล้ว กูละนอนตอนเที่ยงกูลงไปโอ้มันหลับห้องบ่อยากบ่แม่น กูก็นอนเหิงเติบ ลงไปบัดนี้มันไปหลักห้องสองหน่วย มันลักเอาตลอดห้องนั่นสิเบิดแหละ ฮะ จักมันเอามันเอาไปขายบ่หรือไปหยัง กูก็อุกแล้วว่า มันอยากได้มันหักมันเหยียบเอานำมัน
ขาย
มันสิเว้าหลายแล้วมัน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 เว้าง่ายๆว่า สิให้ก็แม่นอยู่กูก็บ่อยากเว้าผู้หญิงเว้าซะคือเมียกูเห็นเว้าดีกว่า มันแบบคนบ้าเลยเด้เฮาสิไปว่ามันได้ได
เนาะ
หานะคันเฮาสิเว้าคันผู้หญิงเว้าแล้วก็อย่าเขาซะคือกูนี่ก็ สิไปเว้าถูกบ่ก็ถูกอยู่กูก็บ่อยากเว้าแล้วคิดว่ามันมันมันความจำในนี่มันบ่มีแล้ว ติดบักสีดาก็ไปอิงในในในหัวกูในเมบในหัวนั่นมัน บัก
สีดานี่
นี่นี่นี่ทางหลัง
อ่า
มันเหยียบลงเลยมันก็เมบอย่างคือมันคนสิเบิดมันเมื่อยเรื่องใดหัว มันคนมันมันลืบล่างเลยในสมอง
เบิดเลย
เบิดแล้วเป็นคนละล่ะอย่าง แต่มีแต่ระวังอะไรเครื่องของบ่ว่าเพิ่นมาโตแต่กี้กูก็เห็นว่ามันคือบ่เป็นอันนี้
ที่เก่ามันก็บ่อันเป็นแบบนี้มันหนักแฮงเลยของ
เออมันเกินแล้วได้มันหนักแล้วกูเบิ่งระวังเครื่องของ
เอามื้อน่ะย่างมาขายหน่อไม้ให้อีแม่
ที่ปะโลๆเล่ๆ
ยาสูบซองหนึ่งของอีพ่อนะ จับไปเลย
มันเชื่อมไปแล้วเดี๋ยวนี้มันบ่ได้แล้ว
แล้วมันยืมกับไผอีกแล้วบัดนี้เออคักเลยเนาะเฮาก็ให้ยืมบัดสิมาส่งไปเลยครับ
อืมบ่บ่เป็นตาคบแล้วก็มีแต่ระวังเอาแหล้วคันสิร้ายก็ร้ายแนวใดคันสิบอกแม่ก็บอกแม่มันนะก็บ่จักได้
เราก็เอานำบ่ได้ดอกนอกจากมอบ
เออมันมันบ่ได้แล้ว แล้วเราสิเฮ็ดแนวใดเราก็บ่เฮ็ดบัดนี้ ก็จักสิเฮ็ดแนวใดก็บ่ติกฎหมายบ้านเมืองเรานี่คันเว้าจะมีเงินบ่ไปผ่าไปปัวแหน่แล้วก็เลยปะไปตามนี่แหละ สังกัดรัฐของเราแล้วมันมันบ่มีมันบ่มีศูนย์ของว่าที่เก็บกำคนตกหล่น คนบ้าบ่มี เว้าแนวนั้นซะ คือต่างประเทศแล้วมันมีแม่นแต่ว่า
บ่มีนะ
ลาวเรานี่มันบ่มีบัด ต่างประเทศคนนั้นมันยังเก็บเข้าในศูนย์ของมันนะ เขาบ่ปะก็มีบ่มีส่วนน้อยส่วนหลายเขาจะเก็บ คนบ้าๆเสียจิตหั้นนะ หรือคนเอาไปปัวไปหยังมันเงินของรัฐบาลทั้งนั้น ลาวเราน่ะมันมันมันแนวใดก็ก็บ่เข้าใจมันมีมันบ่มี
อย่างน้อยมีเงินไปพักของเรา
เจ้าสิแก้ไขปัญหาแนวใดบ่ได้แล้วมีแต่ คือกูนี่แหละนี่กูอยู่ไคอยู่กูบ่อยู่ก็อุกนำลูกนำเต้ากู นอน เว้าพื้นให้มันขึ้นมาบีบคอเด้เอาโทรศัพท์โทรศัพท์
อืมสารพัดละ
อ้าวเพิ่นอีเมียผู้เดียว มันจะเข้ามันไขเข้าออกไขออกมันเฮ็ดได้ซะ คืออีนิงใครแน่มันใหญ่มันนอนเนี่ยมันยังฮู้เนี่ยมันมันอัดไว้อีนิงมันยังเว้ากูมาโอ้ยเกี่ยวเข้าจะออกเบิดคืน แล้วมันอัด ก็ยังไขผู้ใหญ่เนี่ยเห็นหยังกันยังมันมาเห็นได้ง่ายคืออีเมียเนี่ยแหละมันสิจังนะกูมาคิดโอ้เมียกูไปตลาดสามโมงสี่โมงอันตรายเด้อนะตัวนี้ จักสิเฮ็ดได้ได ถ้าบ่มีผู้อยู่
มีแต่ผู้หญิงเนาะเฮือน
เอออันตราย คือเรื่องหัวสวนนี่บ่เว้าแล้วเขาเหยียบทิ่มอยู่แล้ว เขาก็ก็เหยียบแต่ของกูนี่แหละบ่อื่นเขาก็บ่เฮ็ดก็ยัง เฮาก็คนมียังบ่เพียงพอคันมีเพียงพอแล้วมันจึงยึกได้อิหยังมันมันเว้าไปก็พอดีผิดกันอย่าซะ เฮ็ดตามที่สบายเขาแหละถ้าวันหนึ่งเออหลังคาเฮาแล้วแล้วเฮาจังเฮ็ดรั้ว
คนจีนนั่น
หั้นนะเฮาบ่มีแล้วเว้าแล้วมันผิดหมู่ซ้ำบ่มีเฮาก็บ่ได้สนหมู่บ่ได้แต่ต้องไปหยังดอกคันหมู่คันแต่ต้องเฮา มันมีแล้วเฮาเฮ็ดรั้วเบิดแล้วก็แล้วเนาะ มันสบายคือบักจอนนั่นน่ะ หั้นนะ คันเฮ็ดถึงมันมันมันมีแนวนั้นแหละก็ได้ มีแล้วก็พอดีแตะต้องก็บ่แตะต้องเนาะคือมันแตะต้องแนวคิดแม่พุ่นสมมุติว่าหั่น อยู่ในวงคนใกล้กันแหละบ่เว้าซะอย่ามีแต่เบิ่งเอาแหละเบิ่งอยู่กูอยู่กูบ่อยู่เด้ เผลอหยังปะแล้วมันบ่เห็นหั่นน่ะ เป็นหยัง เว้าหลายก็ จักสิเฮ็ดแนวใด ยาก ฟ้าวเฮ็ด ตกแลงเฮ็ดหลังคาให้มันแล้วนะ
เออคันบ่ไปไสก็แม่เฮ็ดให้ดอก
ตกแลงนี่นะถ้าเก็บกำโฮมเงินแล้วก็จะเฮ็ดหลังคาให้มันแล้ว
บ่ได้เช็กว่าตู้เชื่อมอีพอยังใช้ได้อยู่
จังว่าเว้ากับเมียสิเอาไม้หรือสิเอาเหล็ก ตัวใดมันดีกันแท้ คันเหล็กนี่
มุงกระเบื้องแล้ววะ
เหล็กนี่เราได้ซื้อบัดเดียวนะ คันไม้นี่ได้ซื้อโฮมหลายเทื่อได้อยู่ไม้ได้ซื้อบัดเดียว พังมันก่อนตกแลง ใจก็ว่าอยากได้อัน กระเบื้องน่ะมันสิหนักมันสิได้ใช้สิยั่วใช้ข้าวหลายมันต้องได้ใช้ สังกะสี มันจังอันนั้นนี่
อืม
เมียว่าอยากได้กระเบื้องได้
รุ่นนี้บ่ใช้แล้วสังกะสีอะลูซิ่ง ลูซิ่งมีแต่เพื่อนเขา
มันเป็น
มัน
มันก็เป็นแผ่นจังแบบสังกะสีกัน
มันแผ่นใหญ่อะลูซิ่ง ก็สังกะสีแต่มันแบบสังกะสี
เออก็แบบนั้นแหละ
เฮือนธรรมดาทรงมันต้องกระเบื้องพู้นแหล้วเฮือนทรงเจ้า
เออเฮ้อ
มันไปใส่อะลูซิ่ง
กูบ่ได้คิดยากเฮ็ดหลังธรรมดานี่ก็พอแล้วกูบ่ได้ว่าอยากแบบอยากเบิบไปหยัง กูบ่ได้อยากชนเป็นแบบเบิบเฮ็ด เป็นทรงขึ้นแล้วมัน ยาก กูบ่ได้เว้าเรื่องมันนี่ดอกเฮ็ดมันมีบ่อนอยู่นี่ซะก่อนแล้วยาเฮ็ดเป็นหลัง
ปลอดภัยเนาะ
เออ บ่แล้วจังว่าใหม่เฮ็ดให้มันอยู่ได้มาตรฐาน พอ ใส่บานใส่หยังแล้วก็มีแนวล็อกแล้วก็สำบายลูกเมียอยู่หั้นนะ บ่แล้วจังว่ากันอันนั้นนะ ให้มันสมบูรณ์เบิดซะก่อนจังว่ามัน
อืม
เอารื้อใหม่ก็ได้ดอก คิดว่าแนวนั้น คิดไปคิดมานี่เฮ็ดแบบทรงโมเดิร์นจักว่าดีกว่าว่ายกขึ้นบาดเดียวแล้วก็
บ่มันผิดแบบเลยเฮือนเจ้าโมเดิร์นบ่ได้
ฮะ
จะมีมีเสาดังแล้วบ่
อยู่ต่อขึ้น
หรือทุบทิ่มบ่ได้เสาดัง
หั้นยังบ่ได้เฮ็ดเสาน่ะ
ยังบ่
ยัง มีแต่เสาละล้าน เพียงจุดนั่นแหละ
เขาก็เทดังขึ้น
อันนั้นแหละอย่างคันเฮ็ดอันนั้นแหละเทดังขึ้นแล้วก็เบิด สูงแต่ทางหน้านี่แหละทางเทิงก็ต่ำนี่มันก็ลดกันลงเท่านั้นแหละ เฮาเพราะว่าการสิ้นเปลืองเฮาก็สิน้อยเฮ็ดลวงเดียว
เออโมเดิร์นบ่เปลืองนะโมเดิร์น
เอ้า
ใส่อะลูซิ่งเลยโมเดิร์น
<coughs> ก็สิง่ายผู้เฮ็ด <coughs> ซื้อบานซื้อหยังใส่แล้วก็ ฉาบน่ะยังว่ายังยังเฮาเฮ็ดเทื่อน้อยก็ได้ดอกซื้อบานซื้อประตูใส่แล้วก็ หลังคาแล้วก็
สาบปุกกะโลเนาะ
เออตัวนั้นมันเฮาเฮ็ดแบบบานน้อยก็ได้ อะนะ มันบ่ไหวนี่เฮือนมันสิลงแบบนี้ กูคิดหลายแนว
หลังคาเขาอยู่ได้แล้วนะ มีเงินแต่ก็เฮ็ด
สำคัญเดะตัวนี้เดะ จั่นเจ้ายังใจเย็นอยู่ยังถือเบาอยู่กูจั่งคิดผู้เดียวมันบ่ได้บ่ได้ แต่บักงอนี่บ่มามันเฮ็ดโลดมันก็ยังมีแนวอยู่แล้วนี่นี่นี่อันนี้บ่มีอันนี้หัวนี่ ความจริงกูหามันได้กว่ามันน่ะนะนี่แหละย้อนเฮาถือเบามันบ่ได้เดะ มาคิดผู้เดียวความจริงกูสำเร็จแต่เหิงเนี่ยยังถือไปเล่นลิ้นเลยมันบ่ได้
มีลิ้นยังกินอยู่เนาะ
อ้าวยังถือเบาก็ฮ้องว่า เฮาบ่มีบ่อนชนบ่ได้ชนได้ไหนนี่เอาปีหน้าไอ้ผลมาอีกนี่เอาเฮ็ดได้นี่พากันอยู่ได้ลูกเมียนี่เจ้าต้องคิดตัวนั้นอีกมันบ่ได้
บ่ต้องเอาแล้วแต่ปีนี่หลังคาต้อง
เอาตรงหลังคาก่อน หลังคาแล้วก็มุง อืม ไปหาเงินมัน เดือนหน้าเดือนฮื้อสมมุติว่านะมันต้องไปเก็บไหนบาดบ่ได้แหละ ตั้งสติใหม่บ่ได้
ปุ่มเปื่อยก็เข้าบ่ได้เนาะ
มันบ่ได้แล้วบัดนี้บ่ได้ คิดใส่ลูกใส่เมียอยู่นี่แหละ แล้วก็หมู่คู่มาหมู่ก็อยากถือเบาเด้เฮาบ่มีบ่อนอยู่ ซื้อเท่าช้างห้างเท่าแมวมันบ่ได้ลูกก็สิบ่นับถืออีกคันเฮาบ่เข้มแข็ง มันเป็นแนวนั้น เฮาก็ได้บ่เฮาบ่อยากเชื่อมั่นหยัง ก่อนเขาจะเข้มแข็งก็เฮาเป็นแบบอย่างคือกันนะลูกก็ได้ แต่เขาก็บ่เคยติพ่อดอกคันว่าพื้นเฮาต้องยึกขึ้นให้กว่าเก่าอีก ไปสร้างเป็ดมันบ่ได้นะบักเป็ดมีบ่อนอยู่บ่อนเซาเรือนมันเท่าใดหลัง
เราเพียบพร้อมแล้วไอ้เป็ด
อันน่ะแล้วมันก่อนมันจะนั่งนั่นได้มันมันบ่ได้อยู่ได้เซาแต่กี้อยู่แล้วมันนะ ตั้งแต่อยู่เรือนหลังนั้น มันพอพุ่นน่ะ คือจานก็พอพุ่นน่ะแต่เรื่องกินเฮาบ่กลัวหมู่มันจังว่าปรับตัวเองลงไปบ่ได้จะบ่ปรับ หันทิศใหม่ กินบ่ก็กินแต่มีจังหวะ บ่เอาตัวนั้นเป็นหลัก เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่ ความจริงเงินบ่แม่นหาบ่ได้นะหาได้นะเงิน เจ้าถือบ่เงินสามแสน สี่แสน ห้าแสนสิลิ้นเบิดแต่ละเทื่อเงินหาได้พิเศษ ความจริงเฮ็ดแล้วหัวไปเทื่อละน้อยก็ได้ มาคิดผู้เดียว
บ่ส่ำนี้ก็ได้แล้วเราก็ได้
อืม
จะไปปังป้องกันโจรบ่ได้ดอก
บ่ยังเฮ็ดให้มันแน่นหนา
เฮ็ดกำแพงพู้นแหละ
กำแพงนี่บ่เฮ็ดแต่ว่าเราก่อก่อตีนมัน จั่งใดก็อย่าเฮ็ด
ก่อขึ้นมาครึ่งหนึ่งแม่นบ่
เออสิเฮ็ดแบบให้ยึดให้มันซื่อนะ
เออก่อขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ตั้งหน้าเทิงใส่ตะนาง
เออ อืมเฮ็ดแบบนั้น แต่ว่าเฮ็ดหลังคานี่ซะก่อนเฮ็ดหลังคามันแล้วซะก่อน จั่งสิเฮ็ดตัวนี้
เงินหาผู้เดียวเนาะ
ยังว่าเว้านำลูกแล้วเว้านำเขาอีหนิงเขาอีหนิงก็สิเข้มแข็งอยู่ดอก ก็สิบอกเออได้เขาก็สิเก็บเขา ก็อย่าเขาเขาก็ยังบ่ทันได้ มวยก็ยังบ่ได้แก่บ่ได้ลูกดอก
บีบเขาก็ได้บ่หลายหลายก็บ่ได้เนาะ
อืมบ่ได้นะ
ไปบีบเขา
เดี๋ยวเอาแล้วต้นตำรับให้เขาก่อน ถ่ายก็ต้องให้เขาเบิ่งนี่แหละนี่แหละก็คิดเอาเองมีใจเอาเองนั่นแหละ มีใจแต่พอก็บ่ได้ ตอนนี้เราอยู่แบบใดไปแบบใดไปลิ้นหรือไปกินต้องคิดเอาเองนั่นแหละ มีสติเอาแหละ ถ้าเราบ่คิดตอนนี้คิดตอนใด เงินเวลามันได้ได้เวลาบ่ได้บ่ได้นำขึ้นมีตัก คือกูนี่จนสายแล้วนี่จนอยากสายแต่อยากคิดว่ายังมีเวลาอยู่เท่านั้นแต่ว่าได้บ่บ่ส่ำเก่าเท่านั้นแหละ ย้อนหยังย้อนเจ้าถือเบา ความจริงเฮ็ดเรือนนี่มันแล้วเทิงแล้ว ย้อนเฮาเอง ก็บ่ติลูกเมียเว้า แต่ว่าบ่พร้อมเขาเพราะว่า ปฏิบัติตัวเฮาเองคันพร้อมมัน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 สิผู้ดีสิ มันสิบ่ย้านเฮา เฮาคิดเองเฮาแล้วพอ เฮาเป็นการนำเด้ เด้อๆบ่ให้เขาเว้าหลายให้ละยา คิดว่าเฮ็ดเรือนนี่นะเนี่ย คือกูก็ยังบ่ฮู้เนี่ย ย้อนย้อนบ่ฮู้นี่แหละมันจังว่าผู้ชายบ่เบิ่งนำแล้วมันจังบ่ได้เข้าเป้าหมายจักอันกูเบิ่งบ่เข้า เจ้าหัวหน้าครอบครัวเจ้าถือเบาย้อนกูถือเบาถ้าทำจริงกูมาเบิ่งเอออาจจะเอาแบบนั้นแบบนั้น
ต้องมีแบบมีแผน
อ้าวอันนี้มันเฮ็ดใหญ่ใหญ่บ่มีแบบงามบ่มีงามอันนี้แหละเสียก็เสียไปแบบบ่มีบ่มี
ตกแต่งเอาบ่ยาก
ใหญ่ล้าๆ
ตกแต่งเป็นบัวเป็นหยัง
ธรรมดามันคือเมียผู้เนาะก็บ่ติผู้หญิงอันนี้แหละเฮาเฮาบ่โทษผู้หญิงย้อนว่าเฮานี่มันใจเย็นถือเบาง่ายเฮามาเฮาเบิ่งเออออกแบบนั้น คิดไล่ใส่ประมาณดินอันนี้มันคิดไล่เรือดิน จนสิบ่มี <laughs> ขี้ตะไคร้ทั้งหลัง เขาเฮาว่าคิดไล่เรือดิน
แม่น
บัดนี้นับแต่แบบมันอีกเอาทั้งหมดทำไมมันมันบ่เข้าเป้า มันบ่เข้า มันเป็นเฮือนบ่บ่แบบบ่มียี่ห้อบ่ได้ ย้อนหยังก็ย้อนผู้หญิงมันบ่จักมันเฮ็ดไป หาหนาน้อยๆก็อย่าให้มันเป็นแต่อยู่ให้มันมันมันแบบมีซิกแซกหน่อยหนึ่งอันนี้มันบ่ได้แล้วเฮ็ดถึงขนาดนี้แหละคือเว้าแล้วมีแต่ถ้ามีเงินแหละเฮ็ดเอา
ตกแต่งเป็นบัวเป็นหยังก็งาม โอ้ยแก้ไขก็ได้ดอกซั่น
อ่าทุนเฮาน้อยมันปัดคิดใหญ่ ธรรมดามันได้บ่ได้อยู่มันใช้เวลาบัด แต่ว่าก็บ่ใช่ดอกถึงขั้นนี้แหละก็หลังคาแล้วแล้วก็เฮ็ดไว้อยู่ดอก อยู่ในวงเฮ็ดห้องน้ำหยังว่า เสียเงินบ่มีประโยชน์ เจ้าเฮ็ดแบบ คนจะมีเท่าใดเจ้าต้องคิดจำนวนคนแน่ อันนี้จนสิเหลือดิน หั้นน่ะ บ่เฮ็ดปานนั้น แล้วเบิดเป็นเท่าใดแล้วเฮ็ดบ่สูง
เอาคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนเข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ ช่องกาน้า กาน้ากาน้าเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย มาฟังอาเว้าพี่น้อง <laughs> เพิ่นอันนั้นเนาะ เว้าพื้นอันนะชีวิตเพิ่นพี่น้องเอ้ยกับครอบครัวเพิ่นแหละ ยุ่งยากคือพี่น้องเห็นแหละพี่น้องเอ้ย หลายอันหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะเฮือนซานลานแป้นก็ <laughs> คือพี่น้องเห็นแหละพี่น้อง เอียงเบิดละสีหยังเบิดเลยเนาะ เอ้า เห็นอกเห็นใจเพิ่นอยู่บ๊ายบายพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้า